สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าสู่เกม Dota นะครับ ผมเล่นเป็นตัว Alchemist นะครับ
Okay.
Alchemist ตัวนี้โคตรโกง ฟาร์มแป๊บเดียวไอเทมเต็มนะครับ ก็เป็นตัว ที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับ
I'm not ready.
ในเกม Dota
Watch where you're going. Better living through alchemy.
คือประมาณว่าทีมสู้กันแม่งโผล่มาอีกทีเทพ แล้วนะฮะ
You heard him.
สู้ๆกันอยู่โผล่มาอีกทีกลายเป็นเทพเฉย โอเค
Go, go, go.
ในที่สุดไอเทมก็เต็มแล้วนะฮะ เราจะไปบวกมันดูที่ว่าฐานอีกฝ่ายจะแตกไหมครับ
Sounds like a plan.
บางคนเขาถึงกับต้องขายรองเท้านะฮะเพื่อให้มันโหดมากขึ้น โอเคขายเลย 3,800 โอเค
Hey, you're making me spill. Stir it up.
โอเค เรามาดูกันนะ Alchemist โคตรโคตรโกงนะครับ ตัวนี้ผม พูดได้เลยว่ามันโกง มาก
Don't hold back.
อู้ โอ้
You heard him.
เราต้องเดฟอีกแล้วนะครับ
Best in the hole.
ต้องเดฟก่อนนะครับ ต้องเดฟก่อน
Sounds like a plan. Look what's cooking. I'm not ready.
โอ้โห
It's not time yet.
โอ้
It's not time yet.
Grinds even mountains to dust.
Cocktails for five. Don't keep me grounded.
โอ้เกือบตายนะครับ
Decanting.
เกือบตายเกือบตายแต่ยังไม่ตายนะ เราบุกกลับเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เป็นฮีโร่ที่เกรียนที่สุดในโดต้าเลยนะครับ
I'm not ready.
คือถ้าวอยมันจับล็อกได้อะตัวนี้ก็ตายนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือตัวมันนิ่มนะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิด
Not yet.
มันอัพ skill 4เลือดมันก็เพิ่มเรื่อยๆ
Not yet.
มาแล้วอุ้ย เอาคืนนะเอาคืน
Hey, you're making me spill. It's not time yet.
เชดแบบโหด
The enemy's top tower has fallen.
Yes!
ถ้าอยากตีเร็วจัดๆก็ขา
Dire's structures are fortified.
ยรองเท้าออกนะครับ แล้วก็มูลชาร์จอีกอันหนึ่ง ตีหนักมาก
The enemy's middle barracks
นะครับบินนะฮะ
fallen. The enemy's top barracks.
อะไรอะไร
You now have mega creeps.
อุ้ย โอ้ ไม่โดนไม่โดนนะ เชด
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้โหตายตัวมันบางนะครับ โอเค
Radiant structures,
ชนะไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
radiant victory.
สวัสดีครับ